ทุกคนวันนี้พี่ลักกี้จะมาแกล้งพี่โคนันอีกแล้วนะคะซึ่งพี่ลักกี้จะมาแกล้งอ่อยผู้ชายต่อหน้าพี่โคนันในย่างคนสินนะคะพี่ลักกี้จะแกล้งพี่โคนันให้ร้องไห้งือๆไปเลยนะคะ ทุกคนงานนี้ต้องสนุกแน่ๆนะคะ ตลอดที่ผ่านมานะคะ พี่โคนันก็แกล้งพี่ลักกี้มาตลอดนะคะ วันนี้พี่ลักกี้ก็เลยจะมาแกล้งพี่โคนันคืนนะคะ ทุกคนแกล้งไม่พอนะคะ พี่ลักกี้ก็จะเอาคลิปนี้ไปลงช่องพี่โคนันด้วยนะคะ ทุกคนเรามาดูกันนะคะ ว่าพี่โคนันจะรู้สึกยังไงนะคะ หรือว่าจะเสียใจหรือว่าจะร้องไห้ดีอ่ะ <laughs> น่าสะใจดีทุกคนเฮ้ยทุกคนพี่โคนันเข้าเชิญมาพอดีเลยอุ้ยได้จังหวะได้จังหวะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรากดเข้าไปเลยนะคะ
ฮัลโหลไก่ได้ยินเปล่าฮัลโหล
หูมีการเรียกเราไก่ด้วยพูดแบบนี้เดี๋ยวเคกให้สักทีดีไหมเนี่ย
ฮัลโหลไก่ฮัลโหลเปิดไมค์ดิฮัลโหลเชิญมาแล้วไม่เปิดไมค์นะทำอะไรอยู่ฮัลโหล
โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับไก่กันทุกคน ฮัลโหลว่าไงครับไก่
กุ๊ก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 เปิดไมค์แล้วเหรอ
อะไรเธอว่าเขาไก่เหรอ
เออใช่ก็เธอไก่ไงเธอเล่น Free Fire เธอเล่นไก่ไง หยอกหยอกครับ เออวันนี้จะพาไปเล่นย่านคนชินซะหน่อยล่ะไปไหม
อุ้ยไปค่ะอยากไปอยู่พอดีเลยครับที่รัก
อุ้ยทำไมอ่อยจังเลยเอาเสียงวันเนี้ยฮะอารมณ์แปลกๆนะเนี่ย
เอาก็คิดถึงไงก็คิดถึงแฟนตัวเองไงคิดถึงไม่ได้หรือไง
โอ้คิดถึงแล้วแบบว่าเข้าเกมมาไม่เชิญเรามาเนี่ยนะรอให้เราเชิญน่ะ
ก็กำลังจะเชิญแต่ตัวเองเชิญมาก่อนไง
อ๋ออ่ะไปไปไปหาเล่นกันดีกว่าไป
ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในย่างคนซินแล้วนะคะ อุ้ยมีการมาย่อให้เราด้วยสงสัยยังไม่รู้ตัวนะคะ ว่าตัวเองจะโดนแกล้งนะฮะ
ฮัลโหลไอตัวปิดไมค์ทำไมเนี่ย เข้ามาแล้วก็ไม่พูดนะ
อะไรไม่ได้ปิดไมค์ฉันหน่อยอ่ะ เขาก็แค่ไม่ได้พูดเฉยๆเป็นไง
ไอตัว เขาจะบอกว่าตอนนี้เขาเดินทางมาถึง300,000 sub แล้วนะ เธอดีใจกับเขาไหมที่เขาเดินทางมาถึง300,000 sub เนี่ย
อุ้ยดีใจด้วยสิคะที่รัก
<laughs> มีการเรียกที่ลงที่รักด้วยเออพูดที่รักที่ไรนี่เขินทุกทีเลย
เขินเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ากางเกงมันหลวมไงก็เลยเขิน
ฮะ
เอาไม่ใช่ละคนละประโยค
มันเกี่ยวอะไรกับกางเกงหลวม <laughs> กางเกงหลวมก็คือกางเกงหลุดไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปหาจีบผู้ชายกันเลยนะคะ เอาคนไหนดีนะเอาคนนี้คนนี้คนนี้ทุกคนคนนี้เอ้ยย่อย่อย่อใส่อ่ะเฮ้ยต่างไหวให้หัวใจไปหนึ่งทีนี่
ไอตัว เธอไปให้หัวใจผู้ชายทำไมอ่ะ
ก็เขาน่ารักอ่ะเขาน่ารักที่สุดเลย
น่ารักอะไรฮะ
ก็ดูดิเขาแต่งตัวโคตรน่ารักเลยอะไอตัวว่าปะ
ไม่ น่ารักสู้เขาก็ไม่ได้กลับมานี่
อะไรของไอตัวก็แค่ไปชมชุดเขาเฉยๆก็ชุดเขาน่ารักแล้วก็สวยด้วยไงก็อยากได้อ่ะ
โอ้สู้กล้ามทองเขาก็ไม่ได้เนี่ยดูดิโคตรตึงเลยนะเนี่ยใส่หมวกเอฟมีหน้ากากไฟด้วย
อะไรก็มันมีคนใส่เยอะแล้วไงก็แบบชุดนั้นก็ไม่เคยเห็นใครใส่ด้วยอะไอตัวก็ดูดิ
โอ้โหนี่แหละนะเขาเรียกว่าชอบของใหม่แล้วไม่ชอบของเก่าดันเห็นของใหม่แล้วชอบของใหม่แล้วไม่ชอบของเก่าเฉย
คืออะไร
โอ้แรปเพลงแรปเพลงเมื่อกี้แรปแรป
ก็เปล่าก็แค่ไปชมเขาเฉยๆแหมก็เขาน่ารักอ่ะ
โอ้น่ารักสู้เขาก็ไม่ได้ละกี้เอ้ย
ก็จริงดูดิโอ้โหโคตรน่ารักอุ้ยคนนี้ก็น่ารักดูดิไอตัว
อะไรอ่ะไปย่อให้กันทำไม
ก็เขาน่ารักดูดิโอ้โหชุดเขาเท่มากอ่ะเป็นหมวกเอฟมันมาใหม่อ่ะที่เราไม่ได้กันอ่ะอุ้ยผู้บ่าวข้างคาวด้วยไอตัว อุ้ยน่ารักไอตัวน่ารักที่สุดเลย
น่ารักอะไรของไอตัวอู้เข้าย่านคนชินมาทีไรก็ไปจีบผู้ชายเลยเธอไม่เกรงใจแฟนตัวเองบ้างหรอ
อะไรเขาก็แค่ชมเฉยๆอ่ะก็หัวค้างคาวก็เป็นหัวที่มันยังไม่มาไงเป็นของแรด้วยนะไอตัว
โอ้ก็แค่ของแรสู้แฟนตัวเองก็ไม่ได้แฟนตัวเองแรงกว่า
แลยังไงคะ
แลดูจะน่ารักไง
อุ้ย
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใสพอหยุดน่ารักกับใครได้ไหมขอเธอชอบทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตาใคร
ไอตัวก็น่ารักอยู่แล้วเขาก็แค่ไปชมของแลเฉยๆอ่ะ
ของแรอะไรสรุปไปชมของแรหรือชมผู้ชายฮะเอาดีๆ
เออ ก็ชมของแลนั่นแหละเออ
อ่าชมของแรนะ
ใช่ อุ้ยไอตัวกล้ามทองไอตัวดูดิอุ้ยน่ารักอ่ะใส่กล้ามทองเหมือนเขาด้วยไอตัว
เอา
จัง
ของเขาก็มีกล้ามทองอ่ะ
ก็เขาใส่กางเกงปีกนกด้วยไอตัวดูดิโคตรน่ารักอ่ะอุ้ย
โอ้ สู้กางเกงช้างเขาก็ไม่ได้อ่ะ
ไอตัวเขาขอจีบคนนี้ได้ไหมอ่ะเขาแต่งตัวน่ารักมาก
หาให้พูดใหม่อะไรนะให้พูดใหม่
ก็ขอจีบคนนี้ได้ไหมอ่ะได้ไหมคะไอตัว
ไม่จะจีบทำไมอ่ะเธอก็มีเขาอยู่แล้วอ่ะหรือว่าเธอไม่พอฮะเธอจะเอาอีกเพิ่มเหรอเธอจะเอาเพิ่มเหรอ
อุ้ยก็เขาน่ารักดูดิโอ้โหกางเกงปีกนกด้วยอ่ะดูกล้ามทองด้วย
อู้
อะไรจะน่ารักตะมุตะมิขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่
ทำไมห่วงเขาเหรอ
ไม่มั้งไม่ห่วงมั้ง
สรุปห่วงหรือไม่ห่วงผู้บ่าวออกแล้วเนี่ย
เออห่วง
เออ
เออเออไม่
เอ้า
เออ เออเออห่วงดีกว่า
โอ้โห
ถ้าไม่ห่วงไม่ได้กับแฟนไปจีบผู้บ่าวเออ
โอ้ยไม่จีบค่ะมีเธอคนเดียวอยู่แล้วเล่ อุ้ยไอตัวน่ารักมากไอตัวคนนี้อุ้ยผู้บ่าวหัวค้างคาวด้วยไอตัว
ไอตัว
จ้าไอตัวคนนี้หล่อมากไอตัวผู้บ่าวหัวค้างคาวไอตัวเขาชอบเขาน่ารักที่สุดเลยไอตัวจริงดูดิโคตรน่ารักมากพับจอมาอุ้ยผู้บ่าวพับจอ
พับจอไปทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้เขาอาจจะแบบ
ไม่เอาจะไปจีบกันทำไม อู้
อะไรเขายังไม่ได้ว่าอะไรเลยเขาบอกว่าพับจอมา
ไม่คุยกับไอ้ตัวแล้ว
อ้าวเป็นอะไรอ่ะ
ก็ห้องงอนไอ้ตัวชมแต่คนอื่นนะไอ้ตัวไม่ชมแฟนตัวเองเลย
ทำไมอ่ะก็เขาน่ารักจริงว่าล่าดูดิ
น่ารักแล้วกินได้บ้างล่ะ
ก็อาหารหูอาหารตาไงรู้จักไหมเนี่ย
อาหารหูอาหารตาด้วย
อะไรเนี่ยผู้บ่าวไปแล้วอ้าวผู้บ่าวโดนรถชนตายอะไรโอ้โหนายไม่น่าเลยอ่ะโอ้ผู้บ่าวไปเลยเนี่ยใครตำเนี่ย
ไม่ต้องมาสนใจมันไปนับมันทำไม
เอาก็แบบเสียดายคนเมื่อกี้ไงเขาแบบโดนรถชนตายเลยอ่ะ
มันสมควรไปแล้วแหละสมควรแล้วเธอจะได้เลิกยุ่งกับเขาสักที
อะไรเขาก็แค่ชมความน่ารักของเขาเฉยๆอ่ะ
คนน่ารักอะไรเนี่ยไม่หันมาดูแฟนตัวเองเลย
อะไรก็ดูอยู่นี่ไงนี่ไงไม่เห็นหรือไงจ้องหน้าอยู่เนี่ยอุ้ยไอตัวคนนี้ก็หล่อไอตัวดูดิอุ้ยแต่งตัวมีซีซั่น1ด้วยไอตัว
หล่ออะไรก่อนหล่ออะไรก่อนฮะ
ก็หล่อจริงอ่ะ
มันหลายครั้งแล้วนะ
อะไร เป็นอะไร
ก็มันหลายครั้งแล้วไง
อะไรเขานี่ก็เขาน่ารักจริงใช่ไหมไอตัวเขาน่ารักเขาชอบคนนี้ไอตัวนี่น่ารักที่สุดเลยค่ะ
คนธรรมดาอย่างคนนั้นเนี่ยน่าจะสู้พ่อหนุ่มไฮไลท์ไม่ได้เลยสินะ
ได้สิ
อ้าวได้อะไรเมื่อกี้เธอยังไปจีบเขาอยู่เลยแล้วเธอจะมาเปลี่ยนใจแล้วหรอ
ไม่ได้เปลี่ยนใจเขาน่ารักเฉยๆไอตัวเขาขอจีบคนนี้ได้ไหมครับ
ไม่อ่ะไม่เอางอนแล้วไม่คุยกับไอ้ตัวแล้ว
อ้าว
คือมันหลายครั้งแล้วไงเธอไปจีบผู้ชายตั้งแต่เธอเข้าย่างคนชินมาแล้วอ่ะ ไม่พอใจเลย
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราตามไปง้อก่อนนะคะไอตัวเป็นอะไร
อะไรตามมาทำไมฮะไม่คุยกับเธอหรอก
เอาไปไหนอ่ะ
ไปแล้วไม่คุยด้วยแล้ว
เอาไปไหนอ่ะวิ่งติดเลยเอาเป็นอะไร
ติดช่างมันเถอะก็แล้วแต่เขาอ่ะทำไมเธอต้องสนใจด้วย
เอาก็เธอเป็นแฟนเขาเวลาแล้วเธอเป็นอะไรครับ
ไม่ได้เป็นอะไรมองดูเธอแบบไม่สนใจเขาอ่ะเธอไปจีบผู้ชายเธอสนใจผู้ชายมากกว่าเธอเห็นคนไหนอ่ะก็ให้หัวใจเขาแล้วเธอก็ชมเขาทั้งๆที่เธอไม่ชมแฟนตัวเองเลย อันนี้ใครเนี่ยมาถามอะไรอายุเท่าไหร่นะฮะอยู่ต่อหน้าเธออะฮะ
อุ้ยอยากตอบจังเลยเนาะตอบดีไหมนะ
โอ้ ไอตัวไม่คุยนั่นแล้วไอตัว
เอาทุกคนไปแล้วทุกคนมีคนงอนแล้วทุกคนเอาไงดีทุกคนแกล้งกันต่อหรือว่าพอแค่นี้ก่อน โอเคนะคะเดี๋ยวเราไปเฉลยก่อนนะคะทุกคน ไอตัวเป็นอะไรครับ
งอนทำไมต้องตามมาด้วยตามมาทำไม
ก็ตามมาง้อไงตัวเป็นอะไรครับ
งอนไอ้ตัวก็ไอ้ตัวไปจีบผู้ชายคนอื่น
อะไรเขาจีบอะไรเขาไม่ได้จีบซะหน่อยเขาแค่บอกว่าน่ารักเฉยๆ
ก็เธอชมแต่คนอื่นอ่ะเธอไม่ชมเขาเลยอ่ะเดี๋ยวเขาจะถามเธอ
ถามว่า
เธอทำแบบนี้เธอรักเขาไหม
ไม่รักเอ้ยรักดีกว่าเอ้ยไม่รัก
เอาดีๆไม่
เออรักรักรัก
ไอ้ตัวน่ะ
อะไรรักครับ
รักแล้วทำไมต้องไปจีบผู้ชายด้วยอ่ะ
ก็ ชอบไง
ไม่น่าถามเลยอู้
<laughs> ก็เขามาแกล้งเธอไงเธอไม่รู้ตัวเหรอเนี่ย
ฮะอะไรนะเดี๋ยวก่อน
จริงก็เขามาแกล้งเธอไง
โอ้ เอาอีกแล้วเหรอติดกับดักอีกแล้วเหรอ
ก็มาแกล้งเธอไงที่เธอยังแกล้งเขาบ่อยๆเลยเขาเพิ่งจะมาแกล้งเธอเองนะ
ดูดิดูแกล้งดูเล่นดูเล่นเล่นอะไรเล่นไม่รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องถ้าไม่รู้เรื่องเขาจะสนุกเหรอคะ
เออสนุกอยู่คนเดียวเธอนั่นแหละส่วนเขานี่แทบจะร้องไห้เลยเมื่อกี้อ่ะ
เออสมน้ำหน้าที่ตัวเองยังแกล้งเขาบ่อยๆเลย
เอา เธอจะไม่ง้อเขาเลยเหรอ
ไม่ โอเคนะคะวันนี้ก็มาแกล้งพี่คนนั้นสำเร็จแล้วนะคะนี่แหละคนชอบแกล้งมันก็ต้องโดนแบบนี้แหละ
เอาจะรีบไปไหนอะมาง้อเขาก่อน
ไม่ไปละ
โอ้